เอาละครับ สวัสดีแฟนบอลเลสเตอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็นำข่าวมาฝากนะครับ แต่ว่าข่าวเลสเตอร์เท่าที่ผมหาได้เนี่ย มันมีไม่ได้มากนะครับ ซึ่งก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของสเตฟี่มาวิดีดีที่กล่าวไว้ตอนหลังเกม ชิลบรีทาวน์นะครับ แล้วก็อีกข่าวนึงก็เป็นข่าวสตาฟโค้ชคนใหม่ นั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มที่ข่าวแรกเลยนะครับ ก็คือสเตฟี่มาวิดีดีเนี่ยได้บอกไว้ว่า บอสเนี่ยบอกให้ผมเล่นในตำแหน่งใหม่ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าการเปลี่ยนตำแหน่งนั้นมันจะทำให้เราได้เห็นส่วนที่แตกต่างออกไปของแต่ละเกมที่เราเล่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการให้ผมลงเล่นในตำแหน่งไหน ผมจะทำมันให้เต็มที่เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งนั้น นี่เป็นหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่สเตฟี่มาวิดีดีกล่าวถึงบทบาทตำแหน่งเบอร์สิบ ที่ทาง สตีฟคูเปอร์ได้มอบให้เขาเล่นในเกมที่เจอกับชิลเบอรี่ทาวน์นะครับ แล้วก็ มาอีกบทสัมภาษณ์หนึ่งที่สเตฟี่มาวิดีดีได้กล่าวถึงสตีฟคูเปอร์นะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ที่เขา กล่าวถึงผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาทำทีมเลสเตอร์นะครับ สเตฟี่มาวิดีดีได้กล่าวไว้ว่า สตีฟคูเปอร์เนี่ยได้เข้ามาด้วยวิธีปรัชญาแนวคิดที่มีเป็นของตนเอง และเขาต้อง แต่เขาก็ยังอยากที่จะสานต่องานที่เราทำในฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นมันเกี่ยวกับการที่จะเปิดรับฟังเขาและเราต้องทำงานด้วยกัน และเราจะสามารถแสดงให้เห็นสิ่งที่เรามีในเกมวันแข่งขันนะครับ นี่เป็นสองบทสัมภาษณ์ที่สเตฟี่มาวิดีดีได้กล่าวถึงผู้จัดการทีมคนใหม่ของเลสเตอร์นะครับ แล้วก็เรามาที่ข่าวสุดท้ายนะครับ ทางโพสต์อย่างเป็นทางการของนิวคาสเซิลเนี่ยได้ออกประกาศเรียบร้อยแล้วประมาณสักสองชั่วโมงที่แล้วหรือว่าหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่แหละครับ เขาได้ออกมาบอกว่าเบนดอสันเนี่ยจะมีการอำลาตำแหน่งของเขา ในฐานะผู้จัดการทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของนิวคาสเซิลและต้องการจะแสวงหาโอกาสครั้งใหม่ในการเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่กับทีมเลสเตอร์ และก็เราขอบขอบคุณเบนสำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมกับทางนิวคาสเซิล และเราขอให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคต นี่เป็นโพสต์นิวคาสเซิลที่ได้ออกมายืนยัน ซึ่งก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะมาเป็น ผู้ช่วยโค้ชคนถัดไปของสตีฟคูเปอร์นะครับ โพสต์ โซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของ นิวคาสเซิลได้ออกประกาศเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามาดู เนื้อหาข่าวเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเนื้อหาข่าวเนี่ย เขาบอกไว้ว่าผู้จัดการทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นดอสันกำลังที่จะ ออกจากตำแหน่งหน้าที่ของเขาที่เลสที่นิวคาสเซิลและก็จะมาเข้าร่วมทีม ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาใหม่อย่างเลสเตอร์ในฐานะ โค้ชทีมชุดใหญ่ตามรายงานของ เกร็ก โฮป นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีนัยยะสำคัญต่อสโมสรที่จะต้องหาคนมาแทนที่ที่อยู่ในระดับสูงสำหรับดอสัน การเป็นผู้จัดการทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยหมายความว่าคุณต้องรับความรับผิดชอบจำนวนมหาศาลในการพัฒนาผู้เล่น ที่มีศักยภาพมีแววที่จะเติบโตได้ ซึ่งในณตอนนี้นิวคาสเซิลก็มีอยู่หลายผู้เล่น นะครับ ถ้าทำให้มันถูกต้อง ผู้เล่นของคุณก็จะสามารถเฉิดฉายเป็นดวงดาวต่อไปของ วงการฟุตบอล แต่ถ้าทำมันผิดคุณอาจจะ เป็นเหมือนการฆาตกรรม ทางอาชีพฟุตบอลของเขาในระดับสูง และนี่คือโอกาสครั้งยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคน ที่มาถึงและก็ต้องรับ งานที่สำคัญอย่างนี้ไว้ในสโมสรอย่างเลสเตอร์ ซึ่งมันเป็นการทำให้ตำแหน่งงานของเขาดีอย่างรวดเร็วทั้งในและนอกสนาม แต่ทั้งสองฝ่ายต้องทำให้มั่นใจว่ามันสมบูรณ์แบบ นะครับ นี่เป็นเนื้อข่าวที่กล่าวถึงจาก เครก โฮป นะครับ แล้วก็มีการนำมารายงานจาก แม็กพาย มีเดีย นั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเลสเตอร์ที่ผมสามารถหามาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง และก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ